ดูอันนี้ครับ ลูกไก่ครับ มีสี่ตัว ไม่รู้ว่าแม่เขาโดนอะไรไม่รู้ครับตายครับ นอนตายตอนเช้าตื่นเช้ามาแม่นอนตาย ครับไก่เล็กน้อยอยู่ครับ แม่เขาตายเขาไม่มี ใครเลี้ยงเขาเนี่ย ผมเห็นแล้วสงสารเนี่ย ผมก็ต้องจำเป็นต้องมาดูแลเขามาเลี้ยงครับเนี่ย ถ้าเราไม่เอาผ้าปกหรือว่าคลุมไว้เนี่ยเขาก็จะร้องเขาก็จะไม่ยอมนอนครับเขาร้องหาแม่เขา เขาต้องเอาผ้ามาปกอย่างนี้ครับ คลุมไว้จำลองแทนว่า เป็นปีกแม่เขาครับ แล้วเขาก็จะนอนครับ น่าสงสารครับไก่เนี่ยครับ ดูแม่ตายฮะ หากินเองก็ยังไม่เป็นนะนี่ ถ้าเราปล่อยเขาไว้นี่ ตายแน่ครับ ถ้าไม่สนใจนี่ ไม่หมาก็แมวเอาไปกินแน่ครับเนี่ย เราต้องดูแลครับ สงสารครับ เอาเขามาดูแลไว้ ไม่ใช่ง่ายครับไก่กว่าจะใหญ่ขึ้นมาแต่ละตัวนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ไก่แจ้ คู่ลูกคอกแรกครับ แล้ว ตายแม่ก็ตายครับ คุณน่ะติดมือครับเนี่ยยิ่งเอามือไปใส่เนี่ย ติดมือครับ ชุดฉุนมืออย่างกับคิดว่าแม่ครับ ดูนอนเนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะให้เขานอนนะครับไม่รบกวนเขาละ เดี๋ยวเขาร้องครับเขาร้องนี่ทั้งเสียงดังไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่ครับ โอเคครับให้ดูประมาณนี้นะครับสงสารครับ